เมื่อวันที่ 30 เมษายน 2567 ดร.อภิชาติ ชินวรรโณ ผู้ช่วยเลขาธิการสภากาชาดไทย ฝ่ายวิเทศสัมพันธ์ เป็นประธานเปิดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ เพื่อพัฒนาศักยภาพเจ้าหน้าที่ด้านการสื่อสาร เรื่องขบวนการกาชาด หลักการกาชาด และการใช้เครื่องหมายกาชาดที่ถูกต้อง ให้แก่เจ้าหน้าที่สื่อสารองค์กร และนักประชาสัมพันธ์ จากสำนักงานต่างๆของสภากาชาดไทย ณ ห้องประชุมแมนดาริน เอ ชั้น 1 โรงแรมแมนดาริน สามย่าน กรุงเทพฯ โดยมีนางจิราพร ศรีสอ้าน ผู้อำนวยการสำนักสารนิเทศและสื่อสารองค์กร เป็นผู้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ และความเป็นมาในการจัดงานครั้งนี้ สภากาชาดไทยเป็นองค์กรสาธารณกุศลของประเทศที่ดำเนินการเพื่อมนุษยธรรม ตามหลักการกาชาดสากล มุ่งเน้นการส่งเสริมและช่วยเหลือประชาชน และผู้ด้อยโอกาสด้วยจิตสาธารณะ ให้มีสุขภาวะที่ดี พร้อมสำหรับวิถีชีวิต สำนักสารนิเทศและสื่อสารองค์กร กลุ่มงานกลยุทธ์องค์กร จึงได้จัดทำโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ เพื่อพัฒนาศักยภาพเจ้าหน้าที่ด้านการสื่อสาร เรื่องขบวนการกาชาด หลักการกาชาด และการใช้เครื่องหมายกาชาดที่ถูกต้องขึ้น โดยเชิญวิทยากรจากคณะกรรมการกาชาดระหว่างประเทศ หรือ ICRC สำนักวิเทศสัมพันธ์สภากาชาดไทย และผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.เอก ภัทรธนกุล มาบรรยายในครั้งนี้ ซึ่งมีผู้เข้าร่วมอบรมจำนวน 63 คน